อะไร
อะไร
พอใจไหมคะ เออ เหมือนทอดปัญญาจะ
อะไรอะไรอะไร
แหม สั่นไส้เดี๋ยวสิเอ่อฟินไหมคะ ฟินไหมแฟนคลับน้องไบร์ทน้องเนส เออจริงๆที่พูดนี่คือความรู้สึกจากใจไบรท์ใช่ไหมเมื่อกี้
ร้องเพลงไงมันต้องแบบว่า inner แรงๆหน่อย
ใช่ไม่ได้จริงๆรู้สึกป่ะถามก่อน
แล้ว มาถามอะไรวันนี้
เอา ทีตอนนั้นเราสามสายแล้วไบร์ทยังบอกที่ไบร์ทบอกบอกเนสบอก
อะไร อะไร
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวนะ inner หรือจริง
inner หรือจริง
นะ
อะไร
เออ inner หรือจริง
ก็เรียนการแสดงมาไ
เอ
อ๋
ง
อ
มันต้องมี
อ
ฝากผลงานหน่อยตอนนี้น้องเนสน้องไบร์ทยังไงไงบ้างครับน้องไบร์ทตอนนี้คือเป็น
ข้างในมา ค่ะ
อะไรครับเป็น
เป็นอะไร
ฝากผลงานฝากผลงาน
ก็เพิ่งมีพิธีกรคู่เนสด้วยนะ
ที่
ทุกวันพุธทุกวันพุธ
ที่
ค่ะ
ช่อง True for You
ใช่ค่ะรายการ
ช่องนนทรีนะครับ
ใช่
สี่ทุ่มสี่ห้าครับผมเริ่มสี่กุมภานี้แล้ว
ใช่ค่ะรายการ Music for You นะคะฝากด้วยนะคะ
อืมฝากติดตาม อื
ใช่ค่ะแล้วก็ของเนสค่ะกำลังถ่ายละครอยู่นะคะเรื่อง
ม
Fly to Fin สุดติ่ง Jingle Bell นะคะ on air
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อรายการอะไร
ฮะ ชื่อเรื่องว่า Fly to Fin สุดติ่ง
อ๋อ
Jingle Bell
อ่าเล่นกับไบร์ทไหม
ไม่
ไม่ดู
เอ้า อะไร ดูหน่อยเธอสักนิดนึงดูหน่อยนะสักนิดนึงนะ
เดี๋ยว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  อ่ะก่อนอื่นขอเสียงปรบมือให้น้องเคหน่อยครับเมื่อสักครู่ชมน้องไลฟ์อยู่สุดยอดมาก สองคนนี้วันนี้ มาแล้ว ฮะ
มาแล้ว
เราไม่คือนี่คือว่าเป็นครอบครัว บี เอ็น
อ่า
อ่า ที่อยู่ตรงนี้เป็นครอบครัว บี เอ็น บี เอ็น คือ Bright Nest ครูดีใจมากเพราะว่าเห็นความรักของหนูในบ้านแล้ว เป็นความรักที่
จริง หรือเปล่า
จริงเป็นความรักที่จริงออกมานอกบ้านเขาก็ยัง
เถียงไม่
โอ้ยยิงฉันทำไม
รักกันอยู่
เอามาจับเลยเลย
เออ
อ๋อ
อารับรับดอกไม้รับดอกไม้ทั้งสามท่านรับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ดอกไม้
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
มากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมา
ะ
เอออ่ะ นี่รวมกันสามคนไม่เปลืองอ่ะ
อ้าวแล้วจะไว้บ้านใครทีเนี้ย
เออ
นั่นน่ะสิครู
อันไม่ของเคอยู่ข้างหลังอันนี้เอาไว้ให้สองคนนี้
อ๋อ
อาถือถือถือ ถ้าอยากเห็นอะไรฟินฟินรบกวนใส่ตังค่ะ ใส่ตังเดี๋ยวนี้ค่ะตังยังโล่งนะคะกล่องยังโล่งใส่ค่ะใส่ บี เอ็ม มากันเยอะค่ะเปลืองพื้นที่ค่ะแล้วไม่ใส่ตัง ค่ะตอนนี้ต้องทำยอดนะคะทำยอดนิดนึงนะคะให้กับมูลนิธิค่ะด่วนค่ะด่วนอยากเห็นอะไรฟินๆไหมคะ
โอ้ย
เอาเร็วๆเดี๋ยวเอาอันนี้มาเอาถือเอาเดี๋ยวครูถือให้ไป ถ้าเกิดนาไบรท์กับเนส
มาบริจาคกันได้บริจาคกันได้นะ
อุ้ยอุ้ยมาจริงด้วย
ว้าวว้าว
โอ้
เอ
ขอบคุณคร
อั
บ
ยอดมียอดด้วย
โอ้โห
สี่หมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทค่ะ
สุดยอด
เออเอาสิ
แล้วเดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะ
ยังไงยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนี่รักนะแต่เอง
นักนะโอเค
รักนะอาเค
รักนะอาเค so cute
อ่า
คืออะไรอ่ะส่ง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 
นี่ยังไงหยอดเลยไหมหรือยังไง
ฝากฝากอันนี้ก่อนฝากอันนี้ก่อน
หย่อนเลยหย่อนเลย
หย่อนเลยหย่อนเลย
หยอดเลยนะ
หย่อนเลยอุ้ยขอบคุณมากลูกนี่ให้ใช่ไหมหนูไม่นี่หนูไม่ได้ค่าตัวนะวันนี้
หยอด รู้แล้ว
แล้ว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่นี่ไม่ได้ค่าตัวเหรอ
ไม่ได้
เอาพี่เคไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เลย
ไม่ได้ไม่ได้บอกแล้ววันนี้มาเนี่ยนะให้มอบมอบมอบขอบคุณน้องไบรท์เนสที่ของ
ไม่ได้
ไปเลยนะ
บ้านบีเอ็นใช่ไหมคะขอบคุณบ้านบีเอ็นด้วยนะคะ
ค รับ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ